สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุชนาถ อมาตย์เสนา ตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน ขอเสนอข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด มกราคม พศสองห้าหกห้า วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกห้า คณะทำงานบูรณาการความร่วมมือในการตรวจสภาพการจ้างสภาพการทำงานและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานในกิจการประมงทะเล นำโดยนายกองเอกพุทธ กฤชคงพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นหัวหน้าคณะทำงาน นำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประกอบด้วย หน่วยงานป้องกันและปราบปราม ประมงทะเล รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดชุมพร รองผู้อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดชุมพร แรงงานจังหวัดชุมพร ผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชุมพร ผู้แทนปลัดจังหวัดชุมพร ผู้แทนประมงจังหวัดชุมพร ผู้แทนผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาจังหวัดชุมพร ผู้แทนสารวัตรส สถานีตำรวจน้ำหนึ่งกองกำกับการหกกองกำกับการตำรวจน้ำ ผู้แทนสารวัตรใหญ่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชุมพร ผู้แทนกำกับ การตรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบเอ็ด ผู้แทนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชุมพร ผู้แทนประชาสัมพันธ์จังหวัดชุมพร ผู้แทนผู้กำกับ ห้า กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์จังหวัดชุมพร ผู้แทนจัดหางานจังหวัดชุมพร ผู้แทนประกันสังคมจังหวัดชุมพร มีสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพรเป็นเลขา พร้อมด้วยประสานงานด้านภาษาเมียนมาเข้าตรวจ สภาพการจ้าง สภาพการทำงาน และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานในกิจการประมงทะเลแบบบูรณาการ ณ บริเวณอ่าวไทยจังหวัดชุมพร มีหนึ่งลำ มีแรงงานประมงทั้งหมด สามสิบสี่ คน เป็นคนไทย หก คน เมียนมา ยี่สิบแปด คน เรือลำนี้ผ่านการตรวจตามข้อปฏิบัติที่กฎหมายกำหนด และการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ไม่พบการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์หรือการใช้แรงงานบังคับ วันพุธที่ ยี่สิบหก มกราคม สองห้าหกห้า เวลา สิบสี่นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร จัดประชุมคณะอนุกรรมการสรรหาอนุกรรมการพิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดชุมพร เพื่อสรรหาอนุกรรมการ พิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดชุมพรฝ่ายนายจ้างแทนตำแหน่งที่ว่างโดยมีนายกองเอกพุทธ กฤชคงกระพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธานการประชุม วันพุธที่ ยี่สิบหก มกราคม สองห้าหกห้า นายสุพจน์ แขแพง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นายกีรติทองแดง ตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน ร่วมตรวจบูรณาการกับชุดคณะทำงาน ตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าวและนายจ้าง เจ้าของสถานประกอบกิจการในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ พื้นที่อำเภอทุ่งตะโก จังหวัดชุมพร จำนวน หก แห่ง ลูกจ้าง หกสิบสาม คน คนไทย ยี่สิบ คน เมียนมา สี่สิบสอง คน กัมพูชา หนึ่ง คน ทุกคนมีใบอนุญาตการทำงาน ไม่พบการกระทำความผิด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพรจัดบูรณาการอบรม ประชุมโครงการพัฒนาศักยภาพสถานประกอบกิจการตามแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี จี แอล พี กับโครงการพัฒนาศักยภาพสถานประกอบกิจการเกี่ยวกับความรับผิดชอบทางสังคมด้านแรงงานด้วยมาตรฐานแรงงานไทย ประจำปีงบประมาณ สองห้าหกห้า ในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มกราคม สองห้าหกห้า โดยมีนายจ้างเจ้าของสถานประกอบกิจการเข้าร่วมการประชุมอบรมจำนวน ยี่สิบ แห่ง ณ ห้องประชุมธนิสารีสอร์ท วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองห้าหกห้า นายสุพจน์ แขแพง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นายกีรติทองแดง ตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน ร่วมตรวจบูรณาการกับชุดคณะทำงานตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าวและนายจ้าง เจ้าของสถานประกอบกิจการในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ พื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร จำนวน สอง แห่ง จำนวนลูกจ้างจำนวน สี่สิบ คน คนไทย ห้า คน เมียนมา สามสิบห้า คน มีใบอนุญาตการทำงานถูกต้อง ยี่สิบแปด คน และพบแรงงานต่างด้าวกระทำความผิดมาตรา หกสิบสี่ทับสอง ข้อหาคนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตให้ทำงานไม่แจ้งให้ทราบถึงผู้เป็นนายจ้าง สถานที่ทำงานของนายจ้าง และลักษณะงานที่ทำต่อนายทะเบียน อัตราโทษมาตรา หนึ่งหนึ่งเก้าทับหนึ่ง วรรคหนึ่ง จำนวน หก คน นายจ้างกระทำความผิดมาตรา สิบสาม ข้อหาผู้ใดไม่ได้แจ้งการจ้างคนต่างด้าวเข้าทำงาน อัตราโทษตามมาตรา หนึ่งศูนย์สาม แรงงานต่างด้าวจำนวน หนึ่ง คน กระทำความผิดมาตรา หกสิบสามทับหกสิบสี่ ข้อหานำพาคนต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักรโดยให้การช่วยเหลือซ่อนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พศสองห้าหกห้า เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นายสุพจน์ แขแพง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสิริพร สินสุภา ตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางชุลีพร นพเก้า ตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการ ดำเนินกิจกรรมจัดอบรมโครง การส่งเสริมให้มีการจัดสวัสดิการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานหญิงในสถานประกอบกิจการ ณ บริษัทไพฑูรย์สพี อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร ผลการตรวจคุ้มครองแรงงานประมง วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด มกราคม สองห้าหกห้า ตรวจเรือทั้งหมด แปดสิบหก ลำ ลูกจ้างที่ผ่านการตรวจ หนึ่งพันหกสิบสอง คน สัญชาติไทย สองร้อยสี่สิบสี่ คน สัญชาติเมียนมา เจ็ดร้อยแปดสิบห้า คน สัญชาติกัมพูชา ยี่สิบเจ็ด คน สัญชาติลาว สี่ คน สัญชาติอื่นๆอีก สอง คน ไม่พบการกระทำความผิดกฎหมายและการกระทำความผิดเข้าข่ายการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน การดำเนินการให้คำปรึกษาและรับเรื่องร้องทุกข์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด มกราคม สองห้าหกห้า มีลูกจ้างมาร้องทุกข์จำนวนหนึ่งเรื่อง